สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำสวิตช์ขาตั้งของรถจักรยานยนต์ Honda Click นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งขาตั้งข้าง แต่เครื่องก็ยังติดอยู่ได้อย่างนี้นะครับ คืออันนี้จะสะดวกสำหรับ ผู้ที่ใช้รถ มอเตอร์ไซค์ Honda Click นะครับ แล้วก็ใช้ในงานส่งแก๊ปส่งฟู้ดหรือว่าพวก ไปรษณีย์ต่างๆ อย่างนี้นะครับ เวลาจอดรถประเดี๋ยวประดาวจะได้ไม่ต้องดับเครื่องนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นมันก็ต้องมาสตาร์ทกันทุกครั้งเลยที่เราจอดรถนะครับ มันก็จะเปลืองแบตโดยเปล่าประโยชน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการต่อสายนะครับสวิตช์ขาตั้งเพื่อไม่ให้มันดับนะครับ อย่างคันนี้ เวลา เราจอดประเดี๋ยวประดาวเนี่ยเราเอาขาตั้งลงเนี่ยเครื่องก็ดับแล้ว มันก็ไม่สะดวกเนาะมันก็ต้องมาสตาร์ทเครื่องอยู่เรื่อยทำให้เปลืองแบตนะครับ ก็ เวลาเราจอด เราก็ใส่เบรกมือได้นะครับสำหรับ Honda คือจริงๆแล้วอยากจะให้ทำเฉพาะรถ Honda ที่มีระบบมือเบรกอย่างนี้นะครับ รถรุ่นอื่นที่ไม่มีเบรกมืออย่างนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ เพราะเกิดว่าใครไปโดน ไอ้ คันเร่งเข้าอย่างเงี้ย รถมันก็จะพุ่งไปนะครับ ก็จะเกิดอันตราย แต่สำหรับ Honda Click นี่ก็ ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่อง Waw diy ครับไปชมครับ คุณผู้ชมครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวปลั๊กตัวเขียวเนี่ยครับ ถ้าเรามองจาก ทางเหนือท่อเนี่ยครับนี่ครับ มองจากฝั่งขวาของรถนะครับ เนี่ยครับ เหนือเลยเข้าไปในหม้อน้ำนี่นะครับไอ้ตัวนี้นะครับ เราจะงัด เราจะถอดน็อตตัวนี้ก็ได้นะครับ ถอดน็อตตัวนี้แล้วดึงไอ้ยางตัวนี้ออกมาไอ้ ชุดเปลือกตัวนี้ออกมานะครับ หรือไม่เราจะถอดเบาะ ไม่งั้นเราก็ต้องถอด ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถอดตัวนี้แล้วก็ถอดไอ้กล่องยูบ็อกออกมานะครับ ก็จะเห็นโล่งเลยชัดเลยง่ายเลยนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมลอง เมื่อก่อนผมทำผมก็ ถอดแค่ตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ล้วงเอานะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามัน ไม่สะดวกจะถอดเบาะถอดยูบ็อกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับเราก็ถอดน็อตแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราง้างออกมาเลย นี่ครับผู้ชมเราก็ง้างมาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราก็ล้วงออกมา เราปลด เดี๋ยวปลดกิ๊บล็อกตัวนะครับ เราปลดตัวนี้แล้วเราก็ดึงออกมา แต่มันซอกมันแคบไปนิดนึง แต่ก็ออกได้ครับเคยทำอยู่ นี่ครับออกแล้วนะ ครับหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ล้วงออกมาข้างล่างนี่ออกมาข้างนอกนี่ นี่ครับออกมาทางนี้ละ เนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วเราก็มาต่อ มันจะมีสายอยู่สอง เนี่ยครับสองสายนี่ครับ เราก็ผูกให้มันติดกันแค่นั้นเองเราบากแล้วเราก็ผูกให้มันติดกันนะครับ มันมีตะขอล็อกอยู่ นี่ครับ เนี่ยครับ อันนี้ผม บากไปแล้วแล้วก็ผูกใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูใหม่เลยแกะให้ดูเลยอันนี้ทำใช้มานานแล้ว คิดว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมครับก็เลยเอามาเสนอให้ดู เพราะบางครั้งบางทีรถที่เราใช้ อย่างที่บอกนะครับพวกส่งอาหารพวกไปรษณีย์ นะครับถ้าเราใช้รถ Honda Click อย่างเงี้ยออโตเมติกอย่างเงี้ยนะครับ มันจะ สะดวกกว่านะครับถ้าเราทำตัวนี้ซะมันไม่ต้องสตาร์ทเครื่องบ่อยๆนะครับ เวลาเราจอดเราก็ เอาขาตั้งข้างลงปุ๊บแล้วก็เข้าเบรกมือ ก็แค่นั้นเองนะครับเวลาเราจะไปต่อเราก็ กำเบรกมือให้มันหลุดให้เบรกมือมันล็อกให้มันคลายล็อกแล้วเราก็ไปต่อง่ายๆนะครับเนี่ยครับ ส่วนวิธีการตั้งเบรกมือถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเป็นคลิปแรกก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดูเนาะ การตั้งเบรกมือนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ บนมุมขวาของจอนะครับ คุณผู้ชมก็เข้าไปชมแล้วจะได้รู้ว่าตั้งเบรกมือยังไงนะครับ เนี่ยครับก็ตรงนี้เอง ครับ เราผ่าสายแล้วก็ผูกเข้าด้วยกัน อย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ก็สองเส้นนี้แหละครับสีเขียวแกมขาวเนี่ยครับ เราก็ผูกเข้าด้วยกันเลย เนี่ยครับ ผูกเข้าด้วยกันซะ สวิตช์มันก็จะต่อแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเสียบเข้าปลั๊กตัวเก่าของเขานะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ เราบาก แล้วเราก็ผูกเข้ารวมกัน ให้สายเขาต่อกันแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก็พันคืนแล้วก็เสียบใส่ นะครับก็แค่นี้ ครับเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วแค่นี้เราก็มาเสียบคืนเหมือนเดิมนะครับเสียบเข้ากับปลั๊กตัวเมียของเขาข้างในเหมือนเดิมนะครับก็เป็นอันจบนะครับแล้วเราก็ประกอบคืนก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ว่า บางท่านอาจจะสงสัยว่ามันจะมีข้อเสียอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับไม่เป็นไรทั้งสิ้นนะครับผมใช้มานานนมนักหนาแล้ว จุดที่ต้องระวังก็คือว่าเวลาเราจอดนะครับเราต้อง ใส่เบรกมือด้วยนะครับเผื่อเด็กเผื่อใครไปโดนคันเร่งเข้านะครับมันก็จะพุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา จอดเวลาลงขาตั้งแล้วเนี่ยต้องใส่เบรกมือ ยกเว้นว่าในกรณีที่เรานั่งคล่อมรถอยู่ก็โอเคอยู่ไม่ต้องใส่เบรกมือก็ได้แต่ว่าเราตั้งขาตั้งแล้วเราก็นั่งคล่อมได้ เราจะทอนเงินลูกค้าหรือว่าเราสำหรับพวก ส่งแก๊ปนะครับเราจะทอนเงินลูกค้าหรือว่า พวกไปรษณีย์เงี้ยนะครับส่งจดหมายเงี้ย ก็จะได้ไม่ต้องดับเครื่องเนาะ ก็ประมาณนี้ จะมีร่องสายไฟอยู่นะครับต้องคล้องเข้าไปให้เขา เวลาถอดยังไงก็ใส่คืนอย่างนั้นนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็เสียบเข้าไป มันจะบังมองไม่เห็นขอโทษนะครับ เข้าล็อกเข้าด้วยนะครับ อย่าให้หลุดได้นะครับถ้าหลุดเครื่องไม่ติดนะครับ หลุดเครื่องมันจะไม่ติดเพราะว่า อันนี้เป็นไฟ ของระบบสตาร์ทเขาด้วยนะครับ ก็ แค่นี้ก็เสร็จ ก็ประกอบตัวนี้คืนเข้าไป แล้วก็ประกอบตัวนี้คืนเข้าไป โอเค ครับแล้วเราก็สตาร์ทดู นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ เราจะเอาขึ้นหรือจะเอาลงมันก็ไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ นะครับ ครับ ครับ ก็รถก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แต่ว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็สตาร์ทได้แล้วก็ เข้าเบรกมือไว้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่า ปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับก็เหมาะสำหรับ พนักงานส่งอาหารหรือว่าบุรุษไปรษณีย์นะครับหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ บางครั้งบางทีเราจะออกจากบ้านนะครับเราสตาร์ทเครื่องรถแล้วเนี่ย เอ้าปรากฏว่าลืมหมวกกันน็อกมั่งลืมกระเป๋าตังค์มั่งลืมแมสนะครับ ว่าลืมโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะจอดรถแล้วลงไปหยิบ ก็ไม่ต้องดับเครื่องนะครับก็ สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้นะครับลงไปหยิบของประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องไป ให้เครื่องมันดับเราก็ จอดรถแบบนี้ครับตั้งขาตั้งข้างแล้วก็เข้าเบรกมือไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหยิบของแล้วก็มาขึ้นรถแล้วเราก็ ปลดเบรก แล้วเราก็ไปต่อแค่นั้นเองนะครับก็ง่ายๆ แล้วก็ สะดวก ทุกประการนะครับก็เอามาฝากกันวันนี้ ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับครับสวัสดีครับ